สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ค่ะ การเรียนออนไลน์นะคะ ในระดับชั้นอนุบาล 3 วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันนะคะในวันอังคารที่ 31 สิงหาคม เราก็เรียนมาจนถึงสิ้นเดือนกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็ทำคลิปสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ใน EP ที่ 68 แล้วนะคะเด็กๆ เมื่อวานนะคะ เด็กๆเรียนวิชาภาษาไทยกันครูเอไปเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูแป้งนะคะก็มีบทเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูแป้งจะขอทบทวนนะคะ ในเนื้อหาในวันศุกร์นะคะ ที่คุณครูแป้งได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้ประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะที่คุณครูได้ขึ้นบทใหม่ในหน่วยของประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมนะคะ มาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรมค่ะ เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมเคลื่อนไหวค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำท่าตามคุณครูแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำให้เด็กๆดูหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ลองทำตามคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย วันนี้คุณครูมีเพลง จับหัว จับหูแล้วก็จับไหล่มาฝากเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆทำท่าตามคุณครูเลยนะคะ แล้วคุณครูจะร้องเพลงไปด้วย ให้เด็กๆจำเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็ทำท่าไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อ่ะ 1 2 3 จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไม่จับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะร้องให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะคะ และเด็กๆฝึกทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไม่จับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะนำกิจกรรมนี้นะคะ ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำท่าตามด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอทบทวนนะคะ ในเรื่องของประสาทสัมผัสค่ะ ที่คุณครูเคยสอนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจำได้มิเอ่ย คุณครูสอนในเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ความหมายของคำว่าประสาทสัมผัสคืออะไร เด็กๆนะคะจำได้ไหมเอ่ย คุณครูเคยบอกว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยเรานะคะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆ ผ่านจากการสัมผัสค่ะ ในร่างกายของเรานะคะ มีอวัยวะที่สามารถสัมผัสและก็รับรู้ได้ถึง 5 อย่างมีอะไรบ้างคะ 1 ค่ะ ตาค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะตาคุณครูสอนแล้ว eye แปลว่าตาใช่ไหมคะ ตามีหน้าที่ทำอะไรคะ ก็มีหน้าที่มองสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ 2 ค่ะคือ หูค่ะ หูมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย มีหน้าที่ไว้ฟังเสียงต่างๆ ใช่ไหมคะ 3 ค่ะ จมูกค่ะ จมูกมีหน้าที่ทำอะไรคะ มีหน้าที่ในการสูดดมกลิ่นต่างๆค่ะ และก็หายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายของเรา ต่อไปนะคะ ลิ้นค่ะ ลิ้นเรานะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ลิ้นก็คือมีเอาไว้สำหรับรับรสอาหารต่างๆนะคะ รสอาหารมีอะไรบ้างนะเด็กๆลองนึกสิคะ มีอะไรบ้าง มีรสหวานค่ะ รสเค็ม รสเปรี้ยว แล้วก็รสขมค่ะ ต่อไปค่ะ 5 ก็คือกายสัมผัสของเราค่ะ จะเป็นมือนะคะ เป็นมือหรือเป็นเท้าก็ได้ นั่นก็คือ มือผิวหนังนะคะ คือกายสัมผัสของเรานะคะ เอาไว้รับสัมผัสต่างๆ อย่างเช่น พื้นผิวที่มีความนิ่ม นุ่ม อ่อน หรือขรุขระนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอเพิ่มเติมนะคะ ในบทเรียนนะคะ ที่เราได้ทำแบบฝึกหัดไปเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ในหนังสือตัวเด็กใช่ไหมคะ คุณครูให้เด็กๆทำการบ้านไปทั้งหมด 3 หน้าแล้วใช่ไหมคะ เรานะคะมีการบ้านในแบบฝึกหัดในเรื่องของสำรวจเสียงรอบตัว เด็กๆจำได้ไหมคะ เสียงรอบตัวเราใช้อวัยวะส่วนใดในการฟังเสียงคะ นั่นก็คือหูใช่ไหมคะ เราใช้หูในการรับฟังสิ่งต่างๆ เสียงต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราเรียนถึงหูแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของจมูกใช่ไหมคะ คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปใช่ไหมคะว่าจะมีรูปภาพแล้วก็ให้เด็กๆดูว่ารูปภาพไหนมีกลิ่นที่เหม็นหรือหอมใช่ไหมคะ เด็กๆทำมาถูกต้องเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆมาเรียนรู้ในประสาทสัมผัสอีกชนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆ นั่นก็คืออะไรนะ คุณครูจะอ่านปริศนาคำทายและเด็กๆช่วยตอบครูก่อนนะคะ อวัยวะส่วนนี้นะคะ มีความสำคัญในการรับรสอาหารค่ะ เป็นตัวบอกรสชาติว่ารสชาติอาหารมีความอร่อยไหมรสชาติยังไง เปรี้ยว หวาน เผ็ด หรือขม ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าคืออวัยวะส่วนไหนคะ นั่นก็คือลิ้นค่ะ ลิ้นภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า tongue tongue ที่แปลว่าลิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนในเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 15 ค่ะเด็กๆ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ในเรื่องของการสำรวจรสชาติของอาหารนะคะ เด็กๆ มองเห็นไหมเอ่ยเรามาดูรูปกันนะคะ ในรูปนี้เด็กๆมองเห็นอะไรมั้งคะ นั่นก็คือรูปของลิ้นใช่ไหมคะ ลิ้นภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า tongue tongue มีตัวอะไรบ้างคะ T O N G U E T O N G U E tongue ที่แปลว่า ลิ้นค่ะ แล้วในลิ้นของเรานะคะ สามารถรับรสได้ถึง 4 รสเลยค่ะ นั่นก็คือรสอะไรบ้างเรามาดูพร้อมๆกันเลย รสที่ 1 ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงสีม่วงๆเห็นไหมคะเด็กๆ อยู่โคนข้างในลิ้นข้างในข้างสุดเลยเห็นไหมคะ อยู่ด้านในสุดของโคนลิ้นเลย ตรงนี้นะคะจะให้รสขมค่ะ รสขมภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า bitter bitter B I T T R E bitter แปลว่ารสขมค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนก็ต้องไม่ชอบรสอาหารที่เป็นรสขมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วรสขมเนี่ยจะเป็นยาใช่ไหมคะเด็กๆที่เด็กๆไม่ค่อยชอบทานยากันเลย เพราะรสชาติมันจะเป็นรสขมนะคะ ต่อไปค่ะ รสอะไรเอ่ยอยู่โคนด้านในเลยนะคะ ข้างๆนะคะ ข้างๆลิ้นสองข้างตรงนี้นะคะ อยู่ด้านในใกล้ๆถึงกับโคนลิ้นตรงข้างในเลยเห็นไหมคะ ตรงสีเขียวนี่นะ นี้นะคะจะให้รสชาติคือรสเปรี้ยวนะคะ รสเปรี้ยวภาษาอังกฤษจะอ่านว่า sour sour นะคะ S O U R นะคะ อ่านว่า sour คือรสเปรี้ยวค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงข้างๆลิ้นนะคะ เกือบถึงปลายลิ้นแล้วนะคะ ตรงนี้สีส้มตรงนี้จะให้รสชาติที่เป็นรสเค็มค่ะเด็กๆ รสเค็มก็คือ salty salty นะคะ S A L T Y salty แปลว่ารสเค็มนะคะ ต่อไป อันนี้ค่ะเด็กๆต้องชอบแน่เลยนะคะ ตรงปลายลิ้นเลยค่ะ ด้านหน้าปลายลิ้นเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะให้รสชาติที่เป็นรสหวานค่ะ เราจะอ่านว่า sweet sweet นะคะ S W E E T S W E E T sweet ที่แปลว่า หวานหรือความหวานนั่นเองค่ะเด็กๆ รสชาตินะคะก็จะแบ่งออกเป็นรสขม รสเปรี้ยว รสเค็ม แล้วก็รสหวานค่ะ ทีนี้นะคะ ลิ้นของเราเนี่ยก็มีปุ่มรับรสทั้งหมด 4 รสใช่ไหมคะ เราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ทำไมคะ ร้อนจัดค่ะ เพราะจะทำให้ลิ้นของเราทำไมคะ เจ็บหรือเป็นแผลได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องรู้จักทำความสะอาดลิ้นค่ะ โดยการใช้แปรงขนอ่อนๆนะคะ ถูบริเวณลิ้นเบาๆนะคะ แล้วก็เด็กๆเคยไหมคะเวลาแปรงฟันเนี่ยต้องใช้แปรงสีฟันของตัวเองนะคะ ถูบริเวณลิ้นด้วยเพื่อทำความสะอาด แล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ และเด็กๆเลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆชิมสิ่งที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็บอกรสชาตินะคะ ว่ามันมีรสชาติยังไงนะคะเอา เราลองมาดูเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ กล้วยหอมใช่ไหมคะ กล้วยหอมภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า banana ใช่ไหมคะ กล้วย banana เราชิมกล้วยแล้วเนี่ย กล้วยให้ความรู้สึกยังไงนะ รสชาติยังไงคะเด็กๆให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ มีรสชาติหวาน เค็ม เปรี้ยวแล้วก็ขมค่ะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย น้ำอะไรคะ ไม่ใช่น้ำแอปเปิลนะเด็กๆ ลองดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำ มะนาว น้ำมะนาวเนี่ยจะมีรสชาติยังไงนะ เด็กๆเคยชิมไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ ก็ให้ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลย มีหวาน เค็ม เปรี้ยวแล้วก็ขมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆลองเปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ในหน้าที่ 16 นะคะ เป็นการสำรวจสัมผัสสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเราค่ะเด็กๆ ดูในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะ เด็กๆลองทดลองสัมผัสสิ่งของตามลักษณะที่กำหนดให้ค่ะ แล้วก็วาดภาพสิ่งของที่มีความสัมพันธ์จำนวนหนึ่งอย่าง แล้วก็เขียนชื่อใต้ภาพด้วย ให้เด็กๆนะคะ ลองสัมผัส สิ่งที่มีลักษณะแข็งค่ะเด็กๆ อะไรบ้างที่เราเอามือเราไปสัมผัสแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันแข็งจังเลย ให้เด็กๆวาดรูปลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนด้วยว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ การบ้านตรงนี้นะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่มีลักษณะที่มันนุ่มค่ะเด็กๆ เอามือไปจับดูแล้วมันนุ่มเลยเนี่ย มันคืออะไรก็วาดรูปลงไปแล้วก็เขียนลงไปตรงนี้ด้วยว่ามันคืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่มีลักษณะผิวเรียบ เอ๊ะ อะไรบ้างนะที่เราจับแล้วมันรู้สึกเรียบๆนะคะ ก็วาดรูปลงไปแล้วก็ สิ่งของที่มีลักษณะเป็นผิวขรุขระค่ะเด็กๆ เด็กๆก็วาดรูปลงไปแล้วก็เขียนลงไปด้วยนะคะว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรนะคะ วันนี้การบ้านนะคะในวิชาตัวเด็กนะคะ เรียนรู้ตัวเด็กนี้ก็จะมีหน้าที่ 15 และก็หน้าที่ 16 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเล่มฝึกอ่านได้คิดเป็นบ้างค่ะ เราไม่ได้เรียนเล่มนี้กันนานแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็เลยอยากจะให้เด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงโฟนิกส์กันค่ะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 17 เลยค่ะ หน้าที่ 16 เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูหน้าที่ 17 เลยในหนังสืออ่านภาษาอังกฤษนะคะเปิดไปเลยค่ะ ในหน้าที่ 17 ค่ะ ดูสิคะ ในรูปภาพมีคำศัพท์เยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูสิคะว่า วันนี้เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษ เสียงโฟนิกส์ว่าอะไร เราลองมาดูตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า O กับ G ใช่ไหมคะ O G ถ้าเป็นตัวสะกดเนี่ย เราจะออกเสียง og og นะคะ og เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยคำแรกนะคะเด็กๆ ตรงนี้เด็กคิดว่ามันคือรูปอะไรเอ่ย ใช่ช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นรูปโคลนตมค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า box ไม่ใช่กล่องนะคะ bog bog แปลว่าโคลนตมค่ะ B O G bog แปลว่าโคลนตมค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้เด็กๆต้องรู้จักและก็คุ้นกันแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะคำนี้เราจะอ่านว่า dog dog D O G dog แปลว่าสุนัขค่ะ ต่อไปอันนี้ไม่ใช่พริกนะคะเด็กๆ ดูให้ดีๆนะคำนี้เราจะอ่านว่า hog hog H O G H O G hog hog แปลว่า หมูตัวอ้วนเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะคำว่า log log L O G log แปลว่า ซุงค่ะ ซุงก็คือไม้นั่นเองนะคะ ท่อนไม้นะ เราลองมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษตรงนี้เลย เห็นไหมคะ มีรูปโคลนตม เจ้าหมูตัวอ้วน มีสุนัข และก็มีซุงนะคะ ในประโยคนะคะ บอกว่ายังไงดูบรรทัดนี้ก่อนนะคะเด็กๆ A dog is on the log. A dog is on the log. คุณครูสอนแล้วใช่ไหมคะ In ใน on บน under ใต้ behind หลัง เรามาเจอคำศัพท์อีกแล้วคำว่า on ตัวนี้ แปลว่าอะไรคะเด็กๆ on แปลว่า บนค่ะ dog แปลว่าสุนัข log แปลว่าซุง เด็กๆ ลองแปลเป็นภาษาไทยให้ครูฟังสิคะว่า ประโยคนี้เนี่ยเราจะแปลเป็นภาษาไทยยังไงดีนะ แปลว่า เจ้าสุนัขเนี่ยทำไมคะ อยู่บน อะไรคะ ซุง ใช่ไหมคะ สุนัขอยู่บนซุง ต่อไปค่ะ คำนี้เราอ่านว่า A hog is in the box. A hog is in the box. แปลว่าอะไรคะ In in ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ in แปลว่าในค่ะ เจ้าหมูตัวอ้วนอยู่ในโคลนตมนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกหัดอ่านออกเสียงโฟนิกส์นะคะ box dog hog lock มีทั้งหมด 4 คำนะคะ ฝึกอ่านมาในหนังสืออ่านได้คิดเป็นนะคะ วันนี้การบ้านคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆไปฝึกหัดอ่านนะคะ และก็ในหนังสือตัวเด็กนะคะ ในหนังสือตัวเด็กนะคะ ก็จะมีการบ้านนะคะให้เด็กๆทำสองหน้าค่ะ วันนี้การบ้านไม่ยากเลยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ไปฝึกร้องเพลงมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะทำท่าตามด้วย เด็กๆจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมนะคะ เรียนแบบไม่เครียดนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านคัดลายมือเพิ่มเติมให้เด็กๆอีกหนึ่งหน้าด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนเพราะเราไม่ได้เขียนการบ้านภาษาอังกฤษกันนานแล้วใช่ไหมคะ ก็วันนี้เราจะฝึกเขียนการบ้านภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวันศุกร์วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ